เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ สเปคอะไรก็ยังไม่รู้
หลับตาคำจะรู้ไหม
หลับตาคำงั้นหรือ CPU
น้ำหนักแบบนี้
มันต้อง Intel
อ่า
อันนี้ต้องเป็น Intel ซ้าย AMD ขวา Intel หลัง cooler หน้า Thermal สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้พาทุกคนมาประกอบคอมกับร้าน BONMECOM2 กันอีกแล้ว เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ยังไม่รู้ สเปคอะไรก็ยังไม่รู้
หลับตาคำจะรู้ไหม
หลับตาคำงั้นหรือ ลองดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
CPU
น้ำหนักแบบนี้
มันต้อง Intel
อ่า
อันนี้ต้องเป็น Intel ถ้าหักซิงก์กับตัวกล่องออกนะ น้ำหนัก CPU แล้วก็ชิปประมวลผลภายในเนี่ยมันน่าจะเป็น CPU Gen 14 นะi5 14 500 กัน ใครมันจะไปเก่งขนาดนั้นวะ โอ้ i7 เลยเหรอ i7 14 700 แสดงว่าเครื่องนี้ราคาต้องค่อนข้างสูงมากเลยใช่ไหม
อืม
เท่าไหร่
เดี๋ยวหลับตาการ์ดจอก่อนเผื่อรีวิวการ์ดจอแล้ว
หลับตาการ์ดจอก่อนเอาแก้มือแก้มือ ลองดู อันนี้คือการ์ดจอเหรอ
เฮ้ยนี่จะบอกว่า texture ของกล่องเนี่ยไม่เหมือนอะไรที่มีในร้าน
อันนี้รู้เลย
อ่ะอ่ะอ่ะแบนเลย
เออ
Galax
เออ
ตัวนี้น่าจะเป็น 4,000 ซีรีส์แน่ๆแหละ แต่ว่า 4,000 อะไรแค่นั้นแหละ เราดูไซส์กล่อง
อ่ะ
คำตัวอักษรน่าจะอยู่แถวนี้ อันนี้น่าจะเป็น4060 Ti 4070 Super เฮ้ย
เท่าไหร่เอ้า
เอาถ้าทายราคาเหรออู้จะได้เห็นก่อน <laughs> เฉลยเลยกันไม่ถึง 70,000 เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในราคา 65,490 บาทเท่านั้น
เฮ้ย
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่านอกจาก CPU i7 14 700 แล้วก็การ์ดจอ 4070 Super จะมีอะไรอีกบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน อ่ะ CPU i7 14 700 น่าจะเป็น CPU 1 ตัวที่หลายๆ คนน่าจะเห็นคลิปในช่องทาง YouTube ของเราค่อนข้างหลายเครื่องเลยนะ ในงบตั้งแต่ 4 5 หมื่น 6 หมื่นในช่วงเนี้ย อ่ะ การ์ดจอ 4070 Super นะครับ จาก Galax 12 กิกนี้ก็เป็น 2 พัดลมเนาะ แล้วก็จะมีตัวบอร์ดที่ใช้บอร์ด DDR4 นะ เครื่องนี้ยังไม่ได้เป็น DDR5 นะ โอ้ยโดนด่าอีกแล้วกู โอ้60,000 DDR4 โอ้ตายแล้ว โอ้ยใครขายนี่ ผมไม่ได้ขายแล้วกันนะอะ ถ้าผมขายยังไงลูกค้าก็ต้องได้ DDR5 อะ <laughs> เอาไงเนี่ยแอดมินเอาไง แอดมินดูคลิปแล้วเอาไง อันนี้คือ B760M ASUS Prime WiFi DDR4 นะครับจาก ASUS นะครับ ต่อมา โอ้โห2เทราไบต์ตัวนี้เป็นแบรนด์ Zotac นะฮะ ความจุ 2 เทราไบต์หรือ 2,000 จิก read speed 7,400 write 7,000 นะครับ ประกันศูนย์ 5 ปี Gen 4x4 จากแบรนด์ Zotac นะครับ ต่อมาที่แรมนะครับ แรมตัวนี้ใช้เป็นตัว RGB จาก Patriot Viper Gaming นะครับ 32 จิก DDR4 bus 3,200 Power Supply 750 วัตต์ 80 พัท Bronze Cooler Master นะครับ แล้วก็ อันนี้มีเสื้อด้วยเสื้ออันนี้ลูกค้าขอมา
ถ้าไม่ขอจะให้ไหมคะ
ถ้าไม่ขอไม่ได้ให้ไม่มันมีจำนวนจำกัดแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงแล้วมีลูกค้าแชทถามเลยว่าเสื้อหนามากผ้าดีมากครับสั่งที่ไหนคืออันเนี้ยทำมาแพงมากตัวนี้ก็คือจำนวนก็ไม่เยอะด้วยนะครับใครที่อยากได้ก็ request มาได้สำหรับใครที่ซื้อคอมร้านเรานะครับมันเป็นเสื้อหน้าเราเนาะถ้าใครไม่ชอบก็คงไม่อยากได้ <laughs> นี่มีตัวอย่างมีตัวอย่างแล้วมีตัวอย่างแล้ว นี่ เสื้อมานี้สวยมากนะฮะนี่ Intel มาเขาก็ถาม AMD มาเขาก็ถามเขาถามว่าได้ขอ support ไหมครับ
นี่ก็ทำก็ support ที่หลังก็ได้บอกเขา
เขาบอ กก็ทำไปแล้วก็เรื่องของมึงดิ <laughs> นี่ถ้าต่อไปเราจะผลิตอะไรเราต้องขอ support กันนะ อย่างสมมติแบบว่าซ้าย AMD ขวา Intel หลัง Cooler หน้า Thermal
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวรุ่นต่อไปเป็นสีม่วงเลย
ต่อไปเป็นสีม่วงเลย
เออ
เอาแสดงว่าต้องมีแบรนด์เดียวแล้วแต่ทั้งนั้นนะ <laughs> ต่อมากันที่ชุดน้ำดีกว่านะฮะเครื่องนี้มีชุดน้ำปิด 3 ตอน 360 มม จากแบรนด์ Cooler Master นะครับ Master Liquid 360L Core ARGB 3 ตอนจากแบรนด์ Cooler Master ประกันศูนย์ 3 ปีนะครับ แล้วต่อมาก็เป็นเคสนะครับ เป็นเคสที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะครับ กับตัว Adventure Z Pro นี่แบบนี้เลยเคสก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะไปประกอบกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวประกอบเสร็จเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันไป
เดี๋ยวเราชื่อกลับร้องเพลงกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเครื่องนี้ของเราสวยมากนะฮะสำหรับเครื่องนี้พอออกมาก็แบบ ว้าวแบบนี้เลยนะคือว้าวเลยนะฮะแต่ว่าเสียดายที่ว่าพัดลมนี่ด้านล่างไม่เต็มแต่ว่าตัวเดียวก็โอเคแล้วนะฮะพัดลมเดิมของเคสตัวนี้มันจะมีมาให้ทั้งหมด4ตัวนะฮะก็คือ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวปกติที่มีมาให้เขาใส่ไว้ด้านบน3ตัว1 2 3แล้วก็ด้านหลังอีก1เป็น4แต่ว่าด้านบนนะครับเราได้มีการใส่เป็นตัวชุดน้ำเข้าไปแทนนะครับที่จะเป็นหม้อน้ำอยู่ด้านบนแล้วก็ตรงนี้เป็นพัดลมหม้อน้ำเข้ามาแทนที่พัดลมเดิมนะครับทำให้เอาพัดลม3ตัวบนเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยถอดออกมา3ตัวเอามาติดตั้งนี้1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยแรมที่บอกว่าสวยสวยมากนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบหยัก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 คล้ายๆอะไรดีให้มันคล้ายอะไรดีตัวนี้
ตัดต้นไม้
เออใช่มันคล้ายๆมีดสปาร์ต้า
เออเออสปาร์ต้าใช่ใช่
มีดสปาร์ต้าที่ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะ
ถ้าเป็น
ลองคอมเมนต์มา <laughs> ลองคอมเมนต์มาหน่อยอันนี้ไม่รู้จริง
เงียบหมุนมันจะหันไม่ได้
อันนี้ไม่รู้จริงว่าไอ้หยักไอ้บนหัวมีดสปาร์ต้ามันเอาไว้ทำอะไร อ่ะเครื่องนี้เท่าไหร่จำได้ไหม 65,000 เลยนะ 65,490 บาทนะครับใครที่ถูกใจหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนรถตรงนี้ไปเพิ่มตรงนั้นลดตรงนั้นมาเพิ่มตรงนี้ก็ inbox มาคุยกันได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe BONMECOM2 ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อน 65,490 กับเครื่องนี้ BONMECOM2 จัดให้ผม